ครับตอนนี้อยู่กับช่อง sanusee Channel กันนั่นเองนะคร
เฮ้ยนี่ก็จะออกัก็ออกก่อนอ่ะ
บ เดี๋ยวมีอะไรให้ดูครับ มันเป็นของธรรมดา แต่ผมก็อยากให้ดูนะครับ
ใส่ไปเลย
ผม ผมมีอะไรจะบอก ถึงแม้มันเป็นของธรรมดาที่ทุกคนรู้แล้ว แต่ผมก็จะให้ดูกันนะครับ ฝากกดติดตามกันนะครับ อย่าลืมครับ มันไม่ไปสักทีวะ
ออกไปแล้วนี่เบ๊บอกว่า
เฮ้ย ทำไมมันไม่ไปวะ
ใช่ไหม เบ๊บอกว่าจะ
อืมเห็นแล้วหูปืนแล้วด้วยคีบมันนะอืม
โอ้
สองตัวแล้วมันออก
ปิดแล้วปิดแล้ว
นี่นี่ไปเอาขวดมาเนี่ยจะถ้าจะให้นะ
ย
นี่เอาไปเอาขวดไปด้วยจะให้มันต่อสู้กัน
อืมมา
มันต่อสู้กัน
ทำไมอ่ะ
มันต่อสู้มันต่อสู้กันนะครับ
ไอตัวนี้ตายเหรอ นะแต่ตัวนี้ตายเหรอ
เมื่อกี้มันต่อสู้กัน
อืมเดี๋ยวเออก็อย่ามาทำ
โอเค อันอันนี้จะเอาให้แต่ชุดตัวไหนดีวะ ตัวใบยาดีวะให้จะชุด
ก็
มา
ขอโทษนะครับที่ผมพูดเบา ก็ถ้าไม่ได้ยินก็ขอโทษด้วยนะครับ ชีวิตประจำวัน ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่
ปกติเรานี่ของใบยา
เฮ้ย
ของใบยา ไม่ตอนนั้นสีเหลือง
ผมไม่มีอะไรครับ ถ้าถามว่าเท่หรือไม่เท่
สีทองเป็นสีทองของเราเมื่อกี้
ก็
มันไม่สีทองมั้งเออไหน ไหนสีทอง
ขอขออภัยด้วยนะครับพอดีผมอยู่ในบ้าน
ฉันซื้อทำไมอ่ะ ตา
ไม่ได้ออกไปไหนมากครับคลิปแรกๆ ถ้าคุณคิดว่าเท่ก็ฝากกดติดตาม ถ้าไม่เท่ก็กดติดตามนะครับ ใครไม่อยากกดก็ ก็ ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่ตามใจคุณนะครับ
แดงใคร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด
อันนี้
กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจ กด
เรียกบอก
และกดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
หนึ่ง หนึ่ง
โอเค
สี่
นี่นะ มันเป็นสภาพแบบนี้นะ เป็นรถ น่าจะเด็กๆน่าจะชอบนะครับใครไม่ชอบก็
หนึ่งสองสาม สี่
แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ผมก็
ห้าบอกอันนี้ของเบล
เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรทำนะ ก็ผมก็ยังเป็นเด็กอะ เด็กเก้าขวบ
วิ่งด้านล่างไป
ผมเป็นเด็กเก้าขวบ
วิ่งด้านล่างไป
นะ
ไอ้สัตว์สัตว์
ใส่ชุดลูกเสือ
ไปไปไปวิ่งด้านล่างไปสัตว์
ครับ ก็
เดี๋ยวไปแค่ตัวนั้นเดี๋ยวไปแค่ตัวนั้น
ขออภัยด้วยนะครับที่ เอ่อ
ตัวสองตัวนี้จะชนกัน
ผมคลิปนี้ก็ให้ทำความดีนะครับ
เห็นไหมมัน เห็นว่าของเรามีอันนั้นแหละ
คนที่เพิ่ง ทำคลิปแรกๆน่าจะไม่มีอะไรทำนะครับ
ตัวมันสัตว์
กด
รถไฟ
กดไลค์ด้วยนะ
ไปครับพ่อเท่ไหม
เดี๋ยวมีอะไรให้ดู แป๊บนึงนะตัวตรงนี้ล่ะอย่าเพิ่งไป มาครับ เนี่ย ที่มีบอกว่ามีอะไรให้ดูก็นี่ไง ใครๆก็ทำได้นะครับ คนที่ยังไม่เป็นก็น่าจะอึ้งอยู่นิดนึงกันนะครับ
ไม่กล้าลง
ผมมีวิธีครับง่ายๆแต่บางคนก็แบบยุ่งยากเนาะขอโทษด้วยที่ถือกล้องไม่นิ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ เออ ขอโทษนะครับที่ช้า ก็ นี่นะครับผมจะสอนนะครับ ขอแค่เอานิ้วโป้งนะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับ เอานิ้วชี้ลงไปที่ไอ้รูนิ้วโป้งครับ แล้วก็นิ้วชี้ลง ให้มันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ด้านล่างนะครับเอานิ้วชี้ยืดไป อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ครับโอเคครับขอฝากแค่นี้อย่าลืมกดติดตามกด กดไลค์กดไลค์ด้วย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทำมากนะครับต้องขอไปครับแต่อย่าลืมนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ โอเคจบแล้วครับสวัสดีครับ